างลึกลงนั่นคือเมืองบาดาล มีบั้งไฟพญานาคขึ้นกลางลำธารทุกๆปีฝั่งนาทีน้องคายบึงกาฬวันออกพรรษาเวียนมาน่าอัศจรรย์ ผู้คนลือลั่นหลั่งมาทั่วฟ้า เมืองไทย
เข้ามาดูกันเยอะๆค่ะนี่ปู่ศรีสุโธรำนะคะ
ณริมฝั่งโขงเมืองนาคา หมู่เหล่าเทวาจุติมาจำแลงกาย ล่องลอยลำโขงบางก็จุดบังไฟ จากบาดาลสู่เมืองมนุษย์กุศโลบายสื่อแสงธรรมส่องใจสองประทานลูกหลานพุทธองค์ โอ้ยเดนางโอ้ยเดนางเห็นจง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 กลางลำน้ำโขงพญานาคไงขึ้นลอยคอบุหลายจังพอขันบุญน้อยบ่เห็นคนตื่นเต้นตื่นตื่นตื่นเต้นตาเงืดลายเดจากมันคืออีหยังละตากันจันจนผู้ลังคนก็ย่อมือขึ้นฟ้าเกิดได้ไงมาบ่เคยพอทักเทือพอนาคาลอยอยู่กลางแม่น้ำให้ตาฟังไผ่ทำนาคไว้น้ำเต็มจิกคือหาหาเบิ่งทางยูทูบไอ้เงินงงลงหอง จึงในริธาจอมราชาแห่งเมืองบาดาลมีมาแต่พุทธกาลนาคแปลงกายบวชใต้ร่มโพธิ์ทองปู่ศรีสุโธ ผู้สร้างลำคงลำคลองเรื่องจริงไม่ใช่จำลองนาคจะแปลงให้มนุษย์ชม ลูกเมืองน้องคายนามปล่อยฝ้ายมาเลยพรขอก้มประนมกรขอพรให้ลูกสุขสม ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีประทุมมา ช่วยเป่าคาถา มหานิยมให้แฟนเพลงชื่นชมดังคึกโครมดูดพลุตะลาย โอ้ยเดนางโอ้ยเดนางวอนถึงไทยผู้สีสุโธพญานาคเด้อพอมือนี่น้อลูกมาขอจากเจ้าให้โดนด้านดงดังซอยขังให้แฟนหักแฟนหอนติดตามน้ำส้มอ่างหมอซ้อซองใส่ดังท้องอย่ามองเมื่อนาลูกพอนาคาปล่อยไฟคนเก่าเมืองหนองคายอุดรมนกำเจริญลำดังโฮมลูกกับกลมไตโฮมโกโคลูกกับกลมไตโฮมโกโควันกุศรีสุโธอย่าเฉยให้นำช่วย
ลูกหลานปู่งวดหน้าให้ได้กันทุกคนนะคะ ใครเข้ามาดู ให้ได้กันหมดทุกคนนะคะงวดหน้านะคะ
อย่าเฉ ย ให้นำโย
แก้วมายืนถ่ายตรงนี้สิ
มันนี่น่ะใบ
เนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้นี่ กลัวอีกไหม
ให้เล่าบัดนี้
เอาให้เอา
เอาให้เล่าแล้วยังเศร้าบ่ทันมวน เออแล้วยังบ่ทันเศร้ามวน
<laughs> เว้ากลับกัน
ก็เว้ากลับกันละบัดนี้
เอาน้ำเย็นๆมากินดู
โอ้ยหามือบ่
ส้ม ส้ม เอาน้ำเย็นมาให้ปู่หน่อย
นี่หมากเห็บก็มีอยู่นี่
เนี่ย
เออ
พี่เลย
นี่นางฟ้า
เออได้ เด้อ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 
โอ้ยเอายาแน่เอายาแน่ยาสิเครียด
ย่า ย่าเพลงหยัง
เอาเพลง
ย่าเพลงอะไรนะ
ให้กูสีสัตว์
เพลงปู่ศรีสัตว์
ท่วม เลย
โอ้โอ้บ่แม่นของเพิ่นเพิ่นแก้วเพิ่น
หน่อยนึงให้มันคือ
เด้อเด้อ
เอาบ่คือ โล เอาจักสิเนาะ
เด้อเลยเนาะ
หูแล้ว
นี่บ่ ย่าเพลงนี้บ่
นั่นแหละลูกหล่ะ
เอาน้ำก็บ่กินซ้ำ
นาทีแห่งน้ำ
ไม่รอย่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่เพลงนี้
ฟังก่อนลูกหล่ะ
ฮะ
ฟังก่อน
ฟังก่อน
มันม่วนกะล่ำ
คิดบอดีจอมราชา
นี่จะเป็นย่านะคะ ย่าศรีปทุมมาจินดามณีนะคะ จะรำ
นี
ปางฝั่งล่าวนะคะ
หน้าจินดามณีนะคะดูหน้าจินดามณี <laughs> บอกบอก
ย่าครูไม่ขอ
อย่ามาพันลิ้นกันไว้ไม่เว้ย
ย่าศรีปทุมมาจินดามณีปางฝั่งลาว ลำบูชา พี่อ้าย
ลำถวาย
ลำถวาย
ลำถวายอ้าย
พี่ชาย ปู่ศรีสัตนคราช
น่า อะไรแล้วนะ ปู่อะไรนะ
ปู่ศรีสัตนคราช
อ๋อปู่ศรีสัน
วัดเวียนวนหอบนอบเจ้าเกสี ศรีสัตนาคุโป แผ่บารมีถวายจอมเมืองศรีวัน แต่ง สวย
ขนมจืดมากเลย
ย่างกระปูไปกินมาแล้ว
โอ้
รสชาติ
รักขนมลูกหลาน
องค์จอมข้าสิน้อมเบาว่าเจ้าแห่งจอมราชาพลาโกเมืองแผ่น แดนลาวอาณาจักรล้านสร้างผู้ปกปักแห่งสร้างอารัก
โอ้ย่ากำลังสวยเด
ษาพระเสื้อเมือ้ง สถิตยัง